น้อย กับวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านหรือตำนานหมาน้อย หรือหมาน้อยเพื่อนรัก หมาน้อยของเปรมอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่ว่าหมาน้อยของเปรมแล้วลูกหมาน้อยมาเลี้ยงไม่ใช่หมาน้อยอย่างนั้นเครือหมาน้อยอย่างเงี้ยครับ ก็มาแต่งเป็นละครเป็นนิทาน แต่งเป็นเพลง นี่ครับอันนี้ก็เป็นการซ้อมอยู่ แบบศิลปะ ศิลปะก็ขั้นอยู่เตรียมการยังไม่ได้เอาไปแสดงนะครับเราสอนเด็กยังไงในการที่จะรายงานผลแบบศิลปะ ถ้ารายงานผลแบบภาพถ่ายเราจะรายงานผลยังไงก็สอนเด็กรายงานผลแบบภาพถ่าย ถ้าจะรายงานผลแบบศิลป์ แบบนิทรรศการ แบบนิทรรศการก็คือการดีไซน์โปสเตอร์การดีไซน์รูปแบบแต่ไม่ใช่การไปจัดนะครับ เป็นการเตรียมการ แต่ถ้าละครถ้าเพลงถ้าแผ่นพับซีดีต่างๆได้เอาไปใช้นั่นเป็นองค์ประกอบที่ห้าคือการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา นิทรรศการนำไปจัดนั่นคือองค์ห้า เพลงได้ร้องออกมาให้คนฟังนั่นคือองค์ห้าแต่เนื้อหาของเพลงต่างๆคือองค์สี่ นี่แหละครับในการนำเสนอผลงานแต่อันนี้ไม่เป็นไปตามรูปแบบตัวนี้ คือแต่ละลำดับต้องมีการวิเคราะห์ความสอดคล้อง ต้องมี แผนนั่นแหละครับ จบองค์ประกอบที่สี่ มีคำถามไหม และองค์นี้เป็นองค์ที่คุณครูทำและตกเยอะที่สุดครับ ผมไปหยิบตำนานหมาน้อยขึ้นมาหนึ่งเล่ม ผมไปหยิบอาจารย์เปรมกับหมาน้อยขึ้นมา ผมก็ถามว่าเล่มนั้นรวบรวมผลการเรียนรู้คัดแยกสาระจัดเป็นหมวดหมู่อย่างไรถึงมาเป็นรายงานเล่มนี้ตอบไม่ได้สักโรงเรียน ศึกษาสงเคราะห์ก็เถอะนะครับ เพราะนั้นรายงานวันนั้นก็จะวางกองไม่ใช่กองวางอย่างเป็นระเบียบ เป็นชั้นเป็นชั้นเอาไว้เหมือนเหมือนเหมือนไม่อยากให้เปิดดูเลยครับเรียงอย่างสวยงาม พอไปหยิบมาเล่มหนึ่งผมจะถามหาที่มาแล้วตอบไม่ได้ คุณครูเชื่อผมไหม ไม่เชื่อเดี๋ยววันประเมินคุณครูก็รู้ ผมจะมุ่งไปที่อาจารย์เปรมนี่แหละก่อนเพื่อน อาจารย์เปรมจะรายงานเพื่อที่จะนำเข้ามาปลูกในโรงเรียน อาจารย์เปรมจะรวบรวมผลการเรียนรู้ไปรวบรวมผลการเรียนรู้อย่างไรคัดแยกสาระสำคัญอย่างไรจัดเป็นหมวดหมู่อย่างไรถึงออกมาเป็นรายงาน ไม่ค่อยมี ให้ยกตัวอย่างไหม วิชาไหนกลุ่มสาระไหน ภาษาต่างประเทศจะให้เด็กเขียนรายงานเกี่ยวกับอะไร
ถ้าถ้าเป็นมอต้นเอาง่ายๆเป็นประเภท รากใบประมาณ
ง่ายเกิน ภาษาต่างประเทศจะให้เด็กเขียนรายงานเกี่ยวกับศัพท์ของคือชื่อสามัญของพืชที่อยู่ พระลานชัยพิทยาคม คุณครูต้องการให้เด็กเขียนรายงานเกี่ยวกับศัพท์ของพันไม้ที่อยู่ในโรงเรียน คุณครูว่าทำรายงานได้ไหม แต่คุณครูจะให้เด็กไปรวบรวมผลการเรียนรู้ศัพท์เหล่านี้มาจากไหน ป้ายชื่อพันไม้มีไหม กเจ็ดขีดศูนย์สามมีไหม คุณครูก็ทำรายงานขึ้นมาให้เด็กไปรวบรวมผลการเรียนรู้มีชื่อพืชที่เป็นภาษาไทยมีชื่อพืชที่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อสามัญเป็นชื่อทางการค้าก็ได้ชื่อสามัญของพืชมา นี่คือรวบรวมผลการเรียนรู้ครับคัดแยกสาระสำคัญจะทำยังไง ชื่อพืชเอาตามอักษรภาษาอังกฤษไหม แอปเปิลกับ mango จะเอาอะไรขึ้นก่อน ทำไมต้องเอาแอปเปิล ตัว A อ่ะถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ถ้าอันไหนที่เป็นอักษรขึ้นก่อนเอามาใส่ นี่เขาเรียกว่าคัดแยกสาระสำคัญ หรือจะเอาสาระตามลักษณะวิสัยหรือจะเอาสาระตาม ไม่ใช่นิสัยนะวิสัย อาจารย์ก็ให้เด็กมาคัดแยกสาระสำคัญตาม ที่เราคัดแยกจัดเป็นหมวดหมู่เรียบร้อยครับก็นำมาสู่การเขียนรายงาน เอารายงานแบบไหนของภาษาอังกฤษทำได้หมด จะเอาวิชาการก็ได้จะเอาบูรณาการของภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ต้องให้เห็นขบวนการหารวบรวมคัดแยกสาระจัดเป็นหมวดหมู่อย่างนี้ทุกกลุ่มสาระจะเป็นอย่างนี้ครับ ยกตัวอย่างอันเดียวพอ นอกนั้นก็ไปเจอกันวันประเมิน จบองศรีเนาะอาจารย์เนาะ ถึงกับไอกับจามเลยใช่ไหมเจอองศรีเข้าไป คนบรรยายก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะเหนื่อยที่ว่าคุณครูจะทำได้ไหมบรรยายไปก็ เหนื่อยแทนคุณครูไป พอมาขึ้นองค์ประกอบที่ห้า การนำสวน องค์ประกอบที่ห้าก็คือการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษามีทั้งหมด มาดูโจทย์ก่อน สามข้อ ข้อที่หนึ่ง การนำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนบูรณาการสู่การเรียนการสอนสองการเผยแพร่สามการใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการนำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนบูรณาการสู่การเรียนการสอนเขาบอกว่า ไทยแต่ละปีมีกี่แผนกี่ใบงานกี่ชิ้นงาน อีกปีหนึ่งกี่แผนกี่รวมแล้วทั้งปีนี้กี่แผนกี่ใบงานกี่ชิ้นงานนี่คือ ห้าจุดหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ในขณะเดียวกันเขาบอกว่า ให้แสดง ตัวอย่างแผนการสอนของภาษาไทยมา ของคณิตของทุกอย่างมา ว่าอย่างภาษาไทยมีแผนอย่างไร ใบงานอย่างไรชิ้นงานอย่างไร แต่ไม่ต้องเอาทุกระดับชั้นครับขอให้ดูเป็นตัวอย่าง ของภาษาไทย และแผนนั้นมันน่าจะอยู่ในองค์ประกอบด้วยนะครับไม่อาจจะหนีไปจากองค์ประกอบ โชว์แผนการสอน ห้าจุดหนึ่ง นั้นกี่คะแนนครับเยอะนะ สี่สิบคะแนนครับ จากร้อยคะแนน โชว์แผนการสอน ซึ่งส่วนใหญ่ที่ประเมินแล้วผิดพลาดก็คือว่าแผนการสอนพวกนี้ไม่ปรากฏอยู่ใน Mind Mapping ด้านที่หนึ่งของท่านผู้บริหารข้อที่ หนึ่งจุดสาม วงเล็บสาม ไม่ปรากฏใน Mind Mapping ข้อที่ หนึ่งจุดสาม วงเล็บสาม แผนการสอนพวกนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ หนึ่งจุดสาม วงเล็บสาม เราก็เดามา หรือไม่ข้อ องค์ประกอบที่ห้า ห้าจุดหนึ่ง วงเล็บหนึ่งนี้เราไม่ได้เอามาจากข้อที่ หนึ่งจุดสาม วงเล็บสาม เพราะฉะนั้นต้องให้มันสอดคล้องสัมพันธ์กันนะครับ การเผยแพร่องค์ความรู้ เราเผยแพร่ด้วยการสนทนาเสวนาสัมมนาอภิปราย เราให้เด็กเผยแพร่อย่างนี้เท่าไหร่ โดยการดูหัวข้อแล้วสนทนาสัมมนาเสวนาครับ ส่วนใหญ่บูรณาการกับคุณครูท่านไหนครับ อาจารย์ไหนผมไม่เอ่ยชื่อสอนผมให้ไปโต้คารมกันผมจำได้ห้องข้างบนสมัยผมเรียนอยู่ม หก โต้คารม ผมอุตส่าห์ไม่เอ่ยชื่อแล้วนะอาจารย์เปรมจิตก็ยังอุตส่าห์เอ่ยให้อาจารย์ก็ให้ผมไปตั้งหัวข้อในการ อภิปรายกันหรือการโต้วาทีกัน ถ้าผมตั้งหัวข้อในการโต้วาทีประโยชน์ของหมาน้อยได้ไหม ได้ไหมครับ เราก็มาทำองค์ประกอบที่สี่ครับหาข้อมูลของหมาน้อยมา องค์สี่เด็กก็ไปรวบรวมผลการเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของหมาน้อย องค์ห้าครับพอเราได้ข้อมูลก็ให้เด็กนำ นำข้อมูลจากองค์สี่นั้นมาอภิปรายกัน ขึ้นมานั่งบนเวทีแต่ที่สำคัญคุณครูจะหาเวทีให้เด็กอภิปรายตรงไหนวันไหน นั่นแหละสำคัญ วันภาษาไทยอภิปรายได้ไหมสนทนากันได้ไหม หรือวันวิทยาศาสตร์เราเปิดเวทีให้เด็กสัมมนาอภิปรายได้ไหม เรื่องพวกนี้ หรือ เราจัดอะไรก็ตามครับ ให้เด็กขึ้นมาสัมมนาเสวนาพวกนี้ได้ไหม ไม่ใช่เฉพาะหมาน้อยนะครับ เรื่องอื่นๆก็คุยกันได้ เก็บหลักฐานไว้ครับ ถ้าเป็นการจัดแสดงนิทรรศการถ้าวันนี้คลองไผ่ จัดแสดงนิทรรศการท่านได้คะแนนข้อนี้ครับข้อที่ ห้าจุดสอง วงเล็บสองนี้ จัดแสดงนิทรรศการ ก็มีเห็นป้ายอยู่อันหนึ่ง ผมบอกว่าป้ายนี้คงไม่ต้องไปถึงวันประเมินนะครับ ป้ายนี้ต้องมีการพัฒนาข้อมูลเพิ่มขึ้นหน่อยนะ อย่างนี้ถ่ายภาพไว้หรือยังเนี่ย แสดงนิทรรศการนะครับในองค์ห้า ถ้าเป็นการออกแบบดีไซน์นั่นคือองค์สี่แต่ที่สำคัญไม่ใช่นักเรียนทำครับคุณครู มันก็เลยไม่ใช่สักองค์ประกอบเลย แต่ถ้าเป็นนักเรียนทำเนี่ยจะเป็นไปตามองค์สี่องค์ห้า เราก็จะมาสรุปว่านิทรรศการนี้เนี่ยเราทำอะไรบ้างกี่ครั้ง ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้คือใครสอน นี่นะครับ เหมือนกัน พอ ห้าจุดสาม เป็นการใช้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ เราใช้ห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนกี่ครั้งครับใช้พื้นที่ก่อนขอโทษ พระลานชัยพิทยาคมให้เด็กลงพื้นที่กี่ครั้ง ปีห้าห้า ปีห้าหกเด็กลงพื้นที่กี่ครั้ง ได้บันทึกไว้ไหม โอ้ยแต่ถ้าไม่บันทึกยาก ทุกครั้งมีภาพถ่าย มีรายชื่อนักเรียนลง ต้องดูหลักฐานพวกนั้น อันนี้คือใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็จะดูอีกว่าที่ลงไปนั้นใครพาลงคุณครูท่านไหนสอนเรื่องอะไร มันก็จะสืบเนื่องไปหาคุณครูผู้สอนก็จะสืบเนื่องไปหาแผนการสอนอีก ห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมีหรือยัง พระลานชัยพิทยาคมมีห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนหรือยัง ถ้ายังไม่มีใครจะเข้าไปใช้ของเราได้บ้าง ก็ไม่ได้คะแนนอีก ถ้าไม่มีใช้มุมใดมุมหนึ่งของ ของห้องสมุดก็ได้ มุมใดมุมหนึ่งของห้องวิทยาศาสตร์หรือที่เด็กจะเข้าไปเรียนรู้ ตัวอย่างพันไม้แห้งเอาไปไว้ตรงไหนครับตอนนี้ครับ ห้องเกษตรห้องอาจารย์เหรียญนั้นใช่ไหมครับ แล้วพอเจ็ดขีดศูนย์สามที่นักเรียนทำเอาไปไว้ที่ไหน ภาพวาดทางพฤกษศาสตร์ที่เด็กวาดเอาไปไว้ที่ไหน พังพันไม้ที่ทำขึ้นเอาไปไว้ที่ไหน ตอนนี้ของโรงเรียน พระลานชัยเอาไว้ที่ไหนบ้างครับ ชิ้นงานต่างๆ กระจัดกระจายเลยใช่ไหมครับ ถ้าผมอยากได้ข้อมูลเรื่องนี้ก็ต้องไปห้องนี้ ถ้าอยากได้ข้อมูลเรื่องนี้ก็ไปห้องนี้ ไปห้องนี้ กว่าจะได้ทั้งหมดก็ต้องรอบโรงเรียน หรือไม่ เพราะฉะนั้นห้องนี้คือห้องที่สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วให้เด็กได้เข้าไปใช้ประโยชน์ อยากจะรู้เรื่องอนุกรมวิธานพืช อยากจะรู้โครงสร้างพืช อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างพันไม้แห้งพันไม้ดอง เข้าไปในห้องนั้นเด็กได้เรียนรู้หมด ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะครับ ผู้ปกครองโรงเรียนต่างๆมาดูงานเราก็จะได้ใช้ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่ห้าใช้พื้นที่สรุปจำนวน ใช้ห้องสรุปจำนวน แล้วอีกสิบคะแนนก็คือการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ครับ ข้อ ห้าจุดสาม วงเล็บสาม เรามีตัวอย่างการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของเราอย่างไรเช่น ถ้าเป็นห้องเราพัฒนาอย่างไร ถ้าเป็นพื้นที่เราพัฒนาอย่างไร พระลานชัยพัฒนาพื้นที่มีหรือยังครับภาพการพัฒนาพื้นที่ ห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนถ้าไม่มีเราจะไปไปพัฒนาตรงไหนดี ที่เป็นห้อง ถ้าวันนี้พระลานชัยมีห้องตอนนี้มีตัวอย่างพันไม้แห้งอยู่สิบภาพวาดมีสิบกเจ็ดขีดศูนย์สามมีห้าสิบ นี่คือข้อมูลปัจจุบัน พอวันก่อนประเมินผมมาเยี่ยม ภาพสิบ ตัวอย่างพันไม้ก็สิบกเจ็ดอีกห้าสิบพระลานชัยรักษาสถานภาพได้ดีแต่ยังไม่พัฒนา พอวันประเมินยังเหมือนเดิมถ้าอย่างนั้นเราจะสื่อการพัฒนายังไง แต่ถ้าวันนี้เรามีสิบวันต่อไปเรามียี่สิบวันต่อไปเรามีสามสิบก็จะเห็นภาพการพัฒนา พื้นที่เดิมไม่มีอะไรปลูกองค์สองไปไปทำ องค์สองก็เริ่มปลูกพืชก็เห็นพื้นที่พัฒนา เริ่มมีแปลงสมุนไพรมีแปลงไม้ย้อมสีมีแปลงไม้หายากมีแปลงไม้ใกล้สูญพันธุ์ นั่นคือการพัฒนาพื้นที่สุดท้ายเด็กก็ได้เข้าไปเรียนรู้ นี่คือภาพห้าองค์ประกอบห้าร้อยคะแนน สามร้อยห้าสิบคุณครูไหวไหม ในขณะเดียวกันผมก็มี PowerPoint ของห้วยแถลงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างแผนการสอนมีใบงานเขาบอกด้วยว่าคุณครูท่านไหน อย่างเช่นคุณครูสุภาวดีสอนภาษาไทยรหัสไหนหน่วยไหนนักเรียนกี่คนที่เรียนมีกี่ใบงานมีกี่ชิ้นงานที่จะออกขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญสิ่งที่ทำขึ้นมามันตรงกับองค์ประกอบใด นั่นแหละสำคัญ เอามาดูอีกอันหนึ่งอาจารย์สุชาดาครับประจำ คำว่านางสุชาดาประจำไม่ใช่ว่าอาจารย์สอนประจำนะครับ นามสกุลประจำสอนภาษาไทยรหัสวิชาหน่วยนี้บูรณาการในองค์ประกอบที่สี่หัวข้อ สี่จุดสองจุดสอง บอกเลยว่าองค์ประกอบไหนนะครับ นี่ก็จะส่งถึงสะท้อนให้เห็นว่าแผนที่เราสอนมันมันเป็นแผนบูจริงๆไม่ใช่แผนเฉพาะกิจนะครับ เพราะดูมากก็เป็นทุกข์มากให้ดูน้อยๆ อาจารย์เตรียมจิตกุ้มใจแล้วตอนนี้